สวัสดีค่ะนักเรียนม สาม ทุกๆคนกลับมาแล้วนะคะ อี พี สอง นะ ตอนนี้เรากำลังเรียนอยู่ในเรื่องของโวหารนะคะ จำได้ไหมสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราเรียนอยู่ถึงเรื่องอธิบายโวหารใช่ไหมคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยนะคะกับครู Malee Thongkrai เนาะวันนี้เรามารับเอกสารครั้งที่สองแล้วนะคะ หวังว่านักเรียนคงเอาใบงานมาส่งครบทุกคนนะ นะคะแล้วก็อาจจะมีบางคนที่ไม่ได้มาเนื่องจากว่าเมื่อวันอาทิตย์เราไปฉีดวัคซีนมาเนาะก็อาจจะมีบางคนที่มีอาการแพ้นะคะเป็นไข้ปวดศีรษะปวดแขนยังไงซะก็ให้นักเรียนนะคะดูแลตัวเองด้วยนะคะกินยาพาราดักไว้เลยนะคะทุกสี่ชั่วโมง นะแล้วก็อย่าเพิ่งไปทำงานหนักนะคะบอกผู้ปกครองด้วยประมาณสัก สามสี่ วันนะอย่าไปทำอะไรที่มันหักโหมเนาะหรือออกกำลังกาย นะมาโอเคเรามาเข้าสู่นะคะบทเรียนที่สองหรือ อี พี สอง ในเรื่องของการใช้วงหารในการเขียนนะคะ ครั้งที่แล้วของเราคือการอธิบายวงหารใช่ไหมคะนักเรียน อ่าเรามาเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโวหารในการเขียนก็คือการใช้ชั้นเชิงใช่ไหมคะการใช้ชั้นเชิงหรือสำนวนในการเขียนเพื่อให้ผู้อ่านนั้นเกิดความรู้สึกหรือ อ่าเข้าใจตรงตามที่เราต้องการนะคะซึ่งแบ่งออกเป็นหกประเภทด้วยกันนะครั้งที่แล้ว อี พี หนึ่ง ของเราก็คืออธิบายโวหารวันนี้นะคะ อี พี สอง นะก็จะเป็นบรรยายโวหารมาดูกันค่ะว่าบรรยายโวหารนั้นมีลักษณะนะคะในการใช้ภาษาในการเขียนเป็นอย่างไร บรรยายโวหารนะคะนักเรียนก็คือการอธิบายนั่นแหละนะคะคล้ายๆกันแต่เป็นการบรรยายเหตุการณ์ที่เป็นข้อเท็จจริงตามลำดับเหตุการณ์ นะเป็นการเขียนแบบตรงไปตรงมานะคะเขียนไปตรงไปโอ้โหครูขีดเส้นได้ตรงมากเลยเนาะอ่ะเขียนแบบตรงไปตรงมาภาษาที่ใช้เนี่ยก็ ก็กระชับแล้วก็ตรงไปตรงมาเช่นเดียวกันนะงานเขียนที่เรามักใช้การบรรยายอะค่ะนักเรียนก็เช่นพวกการเขียนเล่าเรื่อง นะคะการเขียนเล่าเรื่องเล่าเหตุการณ์เล่าประสบการณ์ที่เกิดขึ้นหรือเป็นการเขียนตำราเขียนตำราเรียนเขียนรายงานหรือบทความต่างๆเป็นต้นสังเกตนะสังเกต ถ้าเป็นอธิบายเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการอธิบายเรื่องราวอธิบายคำใช่ไหมคะอ่าอธิบายคำอธิบายเรื่องราวหรือขั้นตอนในการทำอะไรสักอย่างเนาะแต่ถ้าบรรยายบรรยายจะเป็นการเขียนเล่าลำดับเหตุการณ์ นะอันนี้คือความต่าง ใช่ไหมคะ โอเคนะอ่ะไปต่อนะคะ หรือพอจะสรุปคร่าวๆได้ว่าการเขียนบรรยายโวหารนะคะก็คือการเล่าเหตุการณ์ที่มีความต่อเนื่องกัน เนาะที่มีความต่อเนื่องกันเน้นเน้นเลยนะว่าให้ผู้รับสารเนี่ยรู้เรื่องราวว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร นะคะคำสำคัญก็บอกว่า จะให้เห็นสาเหตุ นะคะให้เห็นเหตุการณ์ให้เห็นสิ่งแวดล้อม นะให้เห็นสิ่งแวดล้อมดังนั้นนะคะนักเรียนสรุปสั้นๆบรรยายโวหารเป็นการเล่านะอันนี้วอแหวนตกไปนะคะต้องขอโทษด้วย นะเล่ากล่าวถึง เหตุการณ์เป็นลำดับขั้นตอนให้รู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรให้เห็นสาเหตุให้เห็นสถานการณ์ นะคะแล้วก็ให้เห็นสิ่งแวดล้อมนะอ่ะทีนี้เรามาดู นะคะวิธีการบรรยายหรือการเขียนบรรยายเนี่ยมันมีอยู่กี่วิธีด้วยกันเรามาดูนะอ่ะวิธีที่หนึ่ง บรรยายให้ครบถ้วนว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรและเพื่ออะไรถ้าเป็นภาพเป็นบุคคลเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยนักเรียนก็ต้องดูภาพในองค์ประกอบภาพมีอะไรบ้างใช่ไหมคะจะเล่าอะไรอย่างไงเล่าเป็นลำดับเหตุการณ์แล้วก็จัดลำดับเหตุการณ์ตามลำดับเวลาที่เกิดขึ้นนะ เห็นไหมคะตามลำดับเวลาที่เกิดขึ้น นะเป็นเหตุการณ์ ต่อไป เลือกบรรยายเฉพาะเหตุการณ์สำคัญสำคัญของเรื่องนั้นๆนะหรืออาจจะมีการบรรยายแบบสลับเหตุการณ์เพื่อเพิ่มความตื่นเต้นให้แก่ผู้รับสารอันนี้เป็นวิธีการเขียนบรรยายนะ นะอาจจะเลือกบรรยายสำคัญหรืออาจจะสลับเหตุการณ์กันเนี่ย นะคะ ก็ได้ ต่อไป อาจจะมีการเลือกใช้วิธีการอื่นอาจจะมีการแทรกบทพรรณนาหรือคำถามเพื่อทำให้ผู้รับสารไม่เบื่อคือการเขียนนะคะนักเรียนมันสามารถใช้โวหารเนี่ยเข้ามาร่วมกันในงานเขียนหนึ่งเนี่ยสามารถใช้ได้หลายโวหาร นะไม่จำเป็นว่าต้องใช้โวหารเดียวตลอด นะอาจจะใช้ได้หลายๆโวหารเพื่อให้งานเขียนของเรานั้นทำไมคะ น่าสนใจมากขึ้น เนาะ อ่าต่อไป เรามาดูตัวอย่างนะตัวอย่างของการบรรยายโวหาร นะคะ อ่าปลายถนนเส้นนี้เป็นที่ตั้งของโรงเรียนโคกหนองนาซึ่งเป็นจุดหมายการเดินทางของคณะครูจากจังหวัดกรุงเทพมหานครเพื่อมาศึกษาดูงานเกี่ยวกับเรื่องโรงเรียนพอเพียง เห็นไหมคะว่า เขาก็จะกล่าวถึงใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรใช่ไหมคะก็จะมีบอกเหมือนกันว่าใคร ใช่ไหมก็คือคณะครูทำอะไร เดินทางเดินทางไปไหนไปไหนคะโรงเรียนโคกหนองนาเพื่ออะไร เห็นไหมคะก็ก็คือจะมีบอกเป็นลำดับขั้นตอนไป เนาะยากไหม ยากไหมคะ ก็คือบรรยายมันจะเล่าเรื่องราวเป็นเหตุการณ์ไปเป็นลำดับขั้นตอนหนึ่งไปสองไปสามไปสี่ เนาะอ่ะ ดูต่อไปนะ อ่ะ ตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งนะคะ หล่อนนึกถึงบ้านริมสวนในวัยเด็กที่มักจะชวนเพื่อนๆมุดรั้วลวดหนามเข้าไปเล่นในสวนเล็กๆแห่งนั้น เก็บชมพู่มะปรางหรือละมุดสีดาที่ติดกิ่งเรียๆกินกันเพลิดเพลินบางทีก็ลุยลงไปจับปลาเข็มหางแดงหรือปลาหัวตะกั่วในท้องร่องสวน หรือไม่เช่นนั้นก็นั่งทอดหุ้นกันที่ริมคลองคอยดูเรือกาแฟบีบแตรลมปูนเป็นที่มีขนมแห้งๆอย่างถั่วตัดหรือตุ๊บตับ ไม่ก็ขนมขี้แมวสีม่วงแดงสีชมพูอบในขวดโหล นะคะอันนี้มาจากไฟของประภัสสรศรีวิกุลนะก็เป็นนวนิยายแต่เห็นเขาเล่าไหมคะเขาเล่าถึงอะไรถึงบ้านสวนถึงผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนึกถึงบ้านสวนนึกถึงไปย้อน ย้อนไปถึง สมัยวัยเด็กๆเห็นไหมเขาก็เล่าไปว่าเขามุดเข้าไปแล้วทำอะไรต่อแล้วไปทำอะไรยังไงต่อเป็นลำดับเหตุการณ์ไปไล่เรียงไปว่าเข้าไปในสวนใช่ไหมไปเก็บอะไรมีอะไรบ้างแล้วลักษณะของกิ่งของอ่าละมุดสีดาเป็นยังไงเสร็จแล้วเนี่ยบางคนก็ไปลุยสวนคือมันไล่กันไปค่ะไปจับปลานู่นนี่นั่นแล้วก็ไปนั่ง แล้วไหมคะรอดูคอยดูรถกาแฟที่ อ่าพายผ่านมาแล้วจะมีขนม เนาะดังนั้นการเขียนบรรยายนักเรียนเขียนเล่าเล่าเป็นเหตุการณ์ไป นะคะ อ่ะ ทีนี้ ใบงานจ้ะ ใบงานนักเรียนได้ไปหนึ่งใบแต่มีอยู่สองหน้าใช่ไหม เนาะแล้วครูจะบอกว่าอ่ะหน้านี้ต้องดูอ่าคลิปการสอนประกอบ อี พี สอง คลิปนี้ อี พี สาม นะคะอ่ะเราจะดูที่ อี พี สอง ก่อน อี พี สอง ก็คือหน้านี้ค่ะนักเรียน อ่าใครรู้บ้างว่าเนี่ยที่ไหน ที่ไหนคะ อ๋อมีหลายคนตอบได้สังเกตไหมว่ารูปภาพที่ครูใช้ประกอบเนี่ยจะเป็นรูปภาพสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญสำคัญของจังหวัดสุพรรณบุรีอันนี้นักเรียนเห็นอะไรบ้าง สีเขียวๆนี่เลยค่ะนักเรียนของนักเรียนเนี่ยมันเป็นภาพถ่ายใช่ไหมมันไม่ชัดเจนแต่ให้นักเรียนดูเนื้อประกอบมันจะเป็นสีของ ทุ่งนาใช่ไหมอันนี้ที่ไหนเนี่ยอ่าหลายคนตอบถูกนาเฮียชัยค่ะ เนาะเป็นของนาเฮียชัยเนาะแล้วก็จะมีอะไรคะอ่ามีบ้านทรงไทยมีที่อะไรมากมายเลยนักเรียนก็สามารถดูภาพแล้ว เขียนบรรยายภาพเนี่ยค่ะนักเรียนเล่าเป็นลำดับขั้นตอนว่านักเรียนเนี่ยถ้าเกิดเข้ามานักเรียนจะพบเจอกับอะไร เนาะมาเช่นที่ต่างว่าอ่าฉัน เข้าไปเนาะจากประตูทางเข้าที่เป็นซุ้ม ไม้ทรงไทย เมื่อเข้าไปเราจะพบกับอะไรคะศาลาที่เป็นหลังคาทรงไทย นะเราก็สามารถที่จะเขียนบรรยายเมื่อเข้าไปแล้วเจอศาลาแล้วเป็นอะไรต่อแล้วไปเจอทุ่งนาที่สีเขียวแล้วต้นกล้าอยู่ขนาดไหนยังไงบรรยากาศที่ได้มาเป็นยังไงนักเรียนก็สามารถที่จะเขียนบรรยายนี้แล้วครูให้เขียนไม่เยอะเลยใช่ไหมเพียงแค่ห้าบรรทัด ใช่ไหมคะ เออไม่ยากเลยแต่เน้นย้ำว่าเขียนด้วยลายมือที่อ่านง่าย โอเคไหมอ่าดังนั้นฝากนักเรียนด้วยนะคะใบงานไม่ได้ยากอะไรเลยนะเขียนแค่ห้าบรรทัดเท่านั้น เนาะอ่ะดังนั้น อี พี สองจะเป็นเรื่องของการบรรยายโวหารนะดังนั้นนักเรียนก็เข้ามาดูคลิปนะคะที่คุณครูลงนะแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ย นะคะดู คลิปที่ครู สอนประกอบไปนะคะนักเรียนสามารถดูย้อนกลับไปกลับมาเพื่อความเข้าใจได้แล้วก็ทำใบงานประกอบโอเคไหม โอเคนะอ่าโอเคแล้ว เดี๋ยวเราเจอกัน อี พี สาม ครูจะมาลงวันพุธนะคะว่า อี พี สาม นั้นเกี่ยวกับเรื่องอะไรส่วนวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ